กินข้าวไทยกันเถอะ สื่อญี่ปุ่นค่ะ เขาเชิญชวนคนญี่ปุ่นให้มากินข้าวหอมมะลิไทยนะคะ แล้วก็ยังชมว่าได้มาตรฐานที่สุดหลังข้าวญี่ปุ่นเนี่ยขาดแคลนอย่างหนักค่ะ โลกร้อนทำพิษนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยขาดแคลนข้าวสารอย่างหนักค่ะ คาดว่าน่าจะขาดยาวประมาณ 2-3 ปีทีเดียวค่ะ ราคาข้าวญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยพุ่งสูงขึ้นนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความขาดแคลนแล้วก็สต็อกเนี่ยต่ำสุดในรอบศตวรรษเลยค่ะ สื่อญี่ปุ่นออกมาแนะนำให้ประชาชนกินข้าวหอมมะลิของไทยค่ะ เพราะว่าได้มาตรฐานที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ ปัญหาภัยแล้งนะคะเมื่อปี 2566 ค่ะ ปีที่แล้วนี้นะคะ จากคลื่นความร้อนรุนแรงค่ะ ก็เป็นประวัติการณ์แล้วก็มีภาวะฝนแล้งด้วยนะคะทำให้ข้าวในสต็อกของญี่ปุ่นเนี่ยลดต่ำลงที่สุดในรอบศตวรรษเลยค่ะ ขณะที่ความต้องการภายในประเทศเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ สร้างความกังวลให้กับผู้บริโภคนะคะ ที่จะต้องแบกรับภาระซื้อข้าวในราคาที่แพงขึ้น โดยเจ้าของร้านขายข้าวสารแห่งหนึ่งนะคะ ในกรุงโตเกียวเนี่ยเปิดเผยว่าไม่เคยเจอสถานการณ์สต็อกข้าวเหลือน้อยขนาดนี้มาก่อนค่ะ ขณะนี้ที่ร้านก็มีข้าวอยู่ในสต็อกไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะคะ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านๆมา ซึ่งก็คาดว่าปัญหานี้จะยืดเยื้อไปอีก 2 ปีเลยทีเดียว สถานการณ์ตอนนี้นะคะ บางห้างสรรพสินค้าเนี่ยถึงขนาดที่ว่าจะต้องจำกัดการซื้อนะคะ ได้แค่ 1 ถุงต่อ 1 คนเท่านั้นค่ะ พอข้าวลดลงราคาข้าวมันก็แพงขึ้นค่ะ ตัวเลขล่าสุดนะคะของกระทรวงเกษตรระบุว่าในปีนี้ราคาข้าวปรับตัวสูงขึ้นจากปีที่แล้วถึงร้อยละ 12 ผู้บริโภคจำนวนมากก็ต้องหันไปหาซื้อข้าวที่มีราคาถูกมารับประทาน ผู้บริโภครายหนึ่งเปิดเผยว่า แต่เดิมเนี่ยเคยซื้อข้าวสารบรรจุถุงเนี่ย 4-5 กิโลกรัม ราคาประมาณ 333 บาท แต่ว่าตอนนี้ราคาดีดขึ้นไปถุงละ 476 บาทค่ะ สื่อยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นนะคะ เขาก็เลยแนะนำค่ะว่าให้ประชาชนบริโภคข้าวของต่างประเทศ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิของประเทศไทยเนี่ยเป็นข้าวจากต่างประเทศที่มีคุณภาพสูงที่สุดในตลาดญี่ปุ่น พร้อมกับบรรยายสรรพคุณทางโภชนาการด้วยนะคะว่ามันดีต่อร่างกาย ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาให้ความเชื่อมั่นคุณภาพมาตรฐานของข้าวไทยในฐานะผู้ส่งออกข้าวที่มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานระดับสากลนะคะ ทั้งนี้นะคะญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อสูงค่ะ ยึดถือในตัวผลิตภัณฑ์ที่ตนเองมีความเชื่อมั่นสูงหรือแบรนด์ Loyalty นะคะ และพร้อมที่จะจ่ายเงินแพงได้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นของที่ตนเนี่ยมั่นใจในคุณภาพค่ะเอาสรุปแล้วนะคะในฐานะคนไทยคุณผู้ชม แปลกใจอยู่เหมือนกันกับข่าวนี้นะคะ ไม่คิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกินข้าวไทยเยอะขนาดนี้ ซึ่งในข่าวนะมีระบุบอกเอาไว้ด้วยนะคะว่า 300,000 ตันต่อปีเลยนะคะ ที่เราเนี่ยส่งข้าวออกไปยังญี่ปุ่นค่ะ ถือว่าครองตลาดเกือบครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งพอสื่อมีการเชียร์ให้กินข้าวหอมมะลิไทยค่ะไอ้เรื่องข้าวหอมมะลินะคะ ก็เลยกลายเป็นที่พูดกันนะคะ วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลญี่ปุ่นกันมากเลยตอนนี้นะคะ ชาวญี่ปุ่นหลายคนเขาคุ้นเคยกับข้าวหอมมะลิไทยอยู่แล้วนะ บางคนการันตีบอกว่าหอมมะลิไทยเนี่ยมันอร่อยจริงๆ แล้วฉันก็ชอบมาก แต่หลายคนไม่ชอบค่ะ บางคนบอกว่าหลายคนไม่ชอบเพราะว่าเป็นข้าวหอมมะลิ แต่ผมมาชอบนะ กินกับแกงไทยอร่อย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่าข้าวหอมมะลิไทยเอาไว้สำหรับเป็นมื้ออาหารสำหรับนักเพาะกาย เอ้ย จริงเหรอคุณผู้ชม พออ่านอันนี้แล้วสงสัยขึ้นมานะคะ ว่าคนเล่นกล้ามญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบกินข้าวหอมมะลิไทยกันเหรอ แต่ว่าก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบนะคะ เข้ามาเฉลยให้นะคะ บอกว่าข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยมันมีใยอาหารมากกว่า แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีค่า GI เนี่ยต่ำกว่าด้วย ฉันอาจจะลองดูบ้างนะ บางส่วนค่ะคุณผู้ชมก็เริ่มจะตั้งคำถามกับรัฐบาลของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรค่ะ ว่าลดพื้นที่เพาะปลูกลง แล้วก็ลดการผลิตข้าวในประเทศ อันนี้มันเป็นกลยุทธ์การเพิ่มการนำเข้าข้าวจากต่างประเทศหรือเปล่า แล้วก็อีกคนนึงก็มาบอกว่าทำไมเราไม่ช่วยเกษตรกรญี่ปุ่นล่ะ อีกคนนึงนะคะบอกว่าข้าวขาดแคลน นิเคอิล้ม นายกลาออก หลอกลวงประชาชนว่ามีความสุขอันนี้ไปมุมเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็สังคมนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนนะคะที่เขาคุ้นเคยกับข้าวเม็ดป้อมๆสั้นๆ แบบญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ชาวญี่ปุ่นหลายคนนะยังไม่คุ้นกับข้าวหอมมะลิไทยนะเขาก็บอกว่าฉันไม่ปฏิเสธเลยว่าข้าวไทยอ่ะเข้ากันได้ดีกับอาหารไทย แต่ว่าฉันคิดว่าก็ยังมีอีกหลายคนนะที่พบว่ามันเข้ากันไม่ได้เลยกับข้าวญี่ปุ่น แล้วรสชาติมันยังไม่ใช่อ่ะ